เบิ่งบรรยากาศครับ เสียงอีสานมื้อนี้ครับพี่น้อง พบกันอยู่ตลาดกิมซ่า รังสิตครับ โอ้วันนี้นะครับบรรยากาศ โอ้ คึกคืนแท้ครับมื้อนี้นะครับ อันนี้ครับมันเลยลงกำลังลง อืม อืม เป็นกำลังลงสังกะสีกำลังแอมเลยครับเนี่ย นะสังกะสีกำลังแอมนะครับ อย่าลืมด้วยครับพี่น้องมื้อนี้นะครับ มาแล้วครับตลาดกิมซ่า เสียงอีสานครับ อืม บ่พลาดเบิ่งครับมื้อนี้แม่นกน้อย อืม กำลังตั้งเวทีครับ สังกะสีกำลังลง อืม อืม ร้านค้ามากับเขา แนวกินครับ นี่ครับ หาแนวกินทำข้าวกันครับนะนะ มาอยู่หน้า เสสารครับมื้อนี้หาแนวกินกันกับข้าว เริ่มหิวแล้วครับ อืมเดี๋ยว หาแนวกินกันครับผมครับผม เออแล้ววันนั้นหากิน ก๋วยเตี๋ยวแห้งกันครับ ได้มีแห้งหาเขากินกัน นะฮะพี่น้อง ร้านค้า นั่งกินก๋วยเตี๋ยวกัน อยู่หน้านี่ครับ เบิ่งหาเตี๋ยวกินครับ แนวกิน หลากหลาย อยู่ใกล้ฟังเพิ่นกับเขาโอ้ฟีเจอร์นะครับ อืมเดินทางกทม อืมนะ มีผักแก้มครับ อืมกับข้าวก๋วยเตี๋ยวได้แล้วครับผม ก๋วยเตี๋ยวครับ แซ่บๆครับผมมาแล้วครับผมขอกินข้าวก่อนครับผม บัตรเบอร์นี้ครับสองร้อย รับชมครับอืม มาถึงแล้วก็อย่าลืมนะครับ ซื้อบัตรซื้อตั๋วก็ครับ ใกล้แล้วครับผม เอ่อขึ้นนะครับ เวที ใกล้แล้ว อืม ขึ้นเวที เครื่องเสียงครับ หลังทีมงานเวทีครับไฟก็หลังตั้งครับ อืม บรรยากาศครับนะฮะ รอบงาน นะเบิ่งบรรยากาศครับนะ ตั้งเวที ประมาณแล้วนะครับ เดี๋ยว การแสดงครับก็ขึ้นเวทีอยู่นะ ครับผมรอเบิ่งกัน test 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 ทีมงานด้านหลัง รอเบิ่งครับ รอ ขึ้นครับ เพิ่นกำลังขึ้น ลอกครับ <coughs> กำลังใกล้แล้วครับ เสียงอีสานมาแล้วครับ